สวัสดีครับคุณไอ้เหี้ยอยู่ไกลกันสวัสดีครับอยู่ผมโนแลนนะครับวันนี้ในเกม Peter's House นะครับผมวันนี้เราจะมาเป็นช่าง เราจะมาขนของเข้าบ้านปีเตอร์กันนะครับผมว่าวันนี้จะเกิดเรื่องอะไรกับบ้านของปีเตอร์แต่อย่างอื่นเลยอย่าลืมไปติดตาม TikTok ผมนะครับเพราะว่า TikTok ผมนั้นมี TikTok แล้วถ้าอยากติดตามไลฟ์สไตล์ของผมแล้วก็ไปดูได้ใน TikTok นะครับผมแล้วก็วันนี้เราจะมายกของเข้าบ้านปีเตอร์กันเพราะว่าวันนี้ปีเตอร์จะใช้เราในการพาของเข้าบ้านใช่ ได้อะไรไม่รู้ไป let's go มา สตีฟสวัสดีนี่สตีฟจาก Umble Mover มีอะไรให้ช่วยไหมเฮ้ยสวัสดีสตีฟฉันปีเตอร์เองฉันต้องการจะให้แบบคุณขนของเข้าบ้านฉันหน่อยในคืนนี้แน่นอน <coughs> เราจะช่วยคุณได้เลยฉันมีกล่องมากมายเลยแหละที่ต้องการที่จะเอาเข้าบ้านแล้วก็บ้านใหม่ของฉันน่ะในคืนนี้มีกล่องมากมายที่จะไปบ้านใหม่ ในคืนนี้บ้านของฉันจะไม่ได้ล็อกประตูมาขนของไปเลยโอเคเดี๋ยวจะเข้าไปคืนนี้แล้วก็จะเป็นไรไหมถ้าจะส่งบ้านเลขที่มาให้โอเคเราจะไปเอาของจากบ้าน ปีเตอร์นะผมไปบ้านใหม่ของปีเตอร์ในคืนนี้เราคือสตีฟไอ้โล้นทางซ้ายนะผม เอ๊ะ โอเค ผมเป็นสตีฟเอง ไปเลย วันนี้เราจะมายกของ จากบ้านสตีฟ ไปบ้านใหม่ของสตีฟกันอย่างอื่นเลยผมแม่งโคตรจะปวดแขนนี่จะยกของใช่ไหมเอาไปข้างนอกหรือไปข้างในวะ ใครอ่ะอ๋อคือยกเราจะยกของเข้าบ้านโอเคโอเคนี่ต้องไปห้องนอน เสียงเหี้ยอะไรเนี่ยโอเค ฮะ ก็ห้องนอนไงอันนี้ห้องนอนเด็กเนี่ยเหรอ เสียงคุยอะไรวะ ปิดประตูปิด ปิด yes ไปห้องนอนงั้นนะนี่ห้องอะไร ห้องกินข้าว มีห้องอาบน้ำใช่ไหม ตัวนี้คือ ห้องครัว โอเค นี่จะเป็นห้องนอนนะ นี่ห้องนอน เย้โอเควันนี้ เรารับบทเป็นช่างซ่อมบ้านไม่ได้ซ่อมดิเราเป็นคนของใครขนของ ห้องดินเนอร์โอเคห้องนี้ดินเนอร์โอเค ไปที่ห้องครัวโอเค <coughs> นี่ไม่รู้ว่า ฉันควรจะเปิดดีไหม เฮ้ยมีเลือดแล้วก็มีมีด ปีเตอร์ fuck อะไรของมึงเนี่ยอ่านไม่ออก ชี้ฉันควรจะออกจากที่นี่ มีคนมามีคนมา ไปตอนนี้ไม่ได้ หลบก่อนหลบก่อนโอเค โอเค เราเอาไม้เขียนเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ไปไหนดีอะ ไปไหนดี เฮ้ย ฉันต้องขยับอ๋อต้องไปหนีจากนี้แม่เพราะต้องขนของก่อนแต่มึงเห็นมีดแล้วนะเพื่อน มึงเห็นมีดตะกี้ไหม กูเห็นนะโคตรจะไม่จริง I think I will just leave วางแม่งไว้แล้วกันช่างแม่ง อันนี้ไว้ห้องนอนโอเคอันนี้ห้องนอนเด็ก baby bedroom โอเค ผมมาที่นี่เพื่อขนของ แต่ว่าคุณจะให้ผมทำลายของพวกนี้ไม่ได้นะผมไม่ใช่ผู้สมรู้ร่วมคิด เอาตรงนี้โอเคอันนี้ห้อง living room ห้องนั่งเล่น โอเค อันนี้ไว้ห้องครัว ไม่มีห้องไม่มีที่อาบน้ำมีแต่ห้องน้ำมีแต่ชักโครก อันนี้ล่ะฮะ It's magic พลังของพระเจ้า โอ้โหเออไปห้องไหนห้องไหนนะ living room โอเคอันนี้ไปที่ bedroom ห้องนอน ห้องนอนอยู่ตรงนี้จะไปไหนหรอ นี่ก็ไปห้อง อาบน้ำห้องน้ำแล้วมันจะให้กูขยายของไปไหนเยอะแยะวะเนี่ยไม่เข้าใจเลยวะ ควรจะเปิดดีไหมเปิดดูอีกแล้วเหรอ รอบก่อนเปิดดูก็เจอไม้หน้าสาม ที่เอาไว้ฟาดหัวใครสักคนเขียนอะไรก็ไม่รู้โคตรมั่วเฮ้ยเจอแว่นตา เจอแว่นตาแล้วก็สมุดบันทึกสักอย่างหนึ่งเปิดดูสิ อ่านไม่ออก <coughs> อันนี้เปิดอีกแล้วเหรอ แหวนแต่งงาน แหวนแต่งงานแล้วก็สมุดบันทึกจุดจบของการแต่งงาน The end of marrying I could believe ฉันโอ้อ่านไม่ออก ตัด อันนี้ห้องนอนเด็กโอเค เหมือนกับปีเตอร์ มีครอบครัวแล้วก็หย่าไปแล้วแต่ปีเตอร์นั้นมีมีดด้วยแล้วก็มีแว่นตาแต่ปีเตอร์ไม่ใส่แว่นแต่ปีเตอร์จะมีแว่นไปทำไมถ้าไม่ใส่แว่น ใช่ไหม มีห้องนอนเด็กปีเตอร์มีลูกเหรอ งานเสร็จเรียบร้อยแล้วเราควรจะไปดื่มแล้วก็ค่อยจะกลับบ้านดีกว่าซึ่ง จะไปดื่มนะ ซึ่งเข้าห้องครัวซึ่งห้องครัวใครก็รู้ว่าแม่งรัศมีไม่ค่อยจากข้างหน้าเข้าสักเท่าไหร่เลย โคตรจะไม่ อยากเข้าอ่ะ ดื่มหน่อยแล้วกัน มีคนเปิดประตูเข้ามา ทุกคนเห็นไหมมีได้ยินเสียงคนเปิดประตูไหม ผมได้ยินนะ <sighs> ใครอะ แล้วมันปิดประตูกูหมดเลย ไปแล้วกันเฮ้ย ประตูล็อก ล็อก ล็อก ปิดประตูกูได้ไงเนี่ยประตูล็อก ประตูนี้ก็ล็อก ยี่นี่ก็ล็อก ล็อกทุกบานเลย ประตูนี้ก็ล็อก ออกหน้าต่าง ออกไม่ได้ ไปคุยคนเดียว Time to go ถึงเวลาต้องไปแล้วไปไหนแล้วมันล็อกประตู มึงเห็นไหมเนี่ยเพื่อน มีแว่นตา มีมีด เฮ้ยหน้าคน อะไรนะตะกี้อะไรนะ ยีหน้าคนเหรอทำไมกูเข่าอ่อนเลยวะ เฮีย ไป เฮ้ย มีคนโทรมา มีคนโทรมา อะไรอ่ะ อ๋อ โอ้ไฟปิดแล้ว แบตก็หมดเฮ้ย เสียงเฮียอะไร ไอ้เฮีย เฮ้ย เสียงอยู่นอกบ้านโอ้ ฮะ คุย เฮีย ใครมันเดินตามกูมา ไปกูสวดส่งไปแน่เดี๋ยวกู กลับบ้านก่อนกลับไปสวด โอ้โหปิดประตูก่อนเลย แม่โทรศัพท์กลางห้อง บอกเลยไม่ดีแน่ ฮัลโหล ต้องการอะไรจากฉันเนี่ย งานของมึงคือ เคลื่อนย้ายกล่องไม่ใช่เปิดกล่อง ขอโทษได้ไหมเอ้ย กูตายอ่ะกูตายละ กูเล่นเกมทุกเกมกูตายทุกเกมเลย ต้องการ5 ดาวใช่ไหม ผมให้เลย5 ดาว เกมนี้นะแม่งโคตรจะจิ๋ง แต่สุดท้าย ไม่รู้อ่ะลองโหลดมาเล่นดู ไม่สปอยหรอก อี สมิธ ต้นน้ำก่อน อย่างอื่นที่ทำให้เรารู้เลยว่า เราไม่ควรจะ ไปเปิดของส่วนตัวใครนะทุกคนอย่างอื่นเลยอย่าลืม ดูเกมกันพรุ่งนี้ครับไม่พรุ่งนี้ดิเราจะเจอกันทุกครั้งที่เราคุณเข้า YouTube มาแล้วผมจะขึ้นหน้าฟีดของคุณ See you again เจอกันใช่สายกูบอกเจอกันเหมือนเดิมกูบาย พูดเยอะ